สันติทัสสตาประชักขชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุโขปปชาติ ติ ก็ขอเจริญพร โยมที่มาทำบุญทุกคน วันนี้เป็นวันแรม8 ค่ำเดือน 9 เดือน 9ก็ใกล้จะหมดแล้ว พุทธบรรหารพุทธวาจาโอวาทของพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงเคยตรัสไว้อยู่เป็นประจำแล้วก็มากแล้วก็บ่อยในพระไตรปิฎกเห็นบ่อยเห็นมากที่สุดก็คือ อย่าได้ประมาท พระพุทธองค์ยังกล่าวว่าบุคคลที่ประมาทแล้วซึ่งชีวิตและธรรมถือว่าบุคคลนั้นตายทั้งเป็น เป็นคนที่ตายแล้วตายทั้งเป็นว่างั้นถ้าคนที่ประมาท ประมาทก็คือคนที่ขาดสติรู้ตัวเองไม่รู้ตัวเอง เช่นรู้ตั้งแต่ว่าเราเกิดมานี้อาศัยธาตุทั้งสี่อาศัยอยู่ รู้ตัวเองว่า เรามีชีวิตอยู่ที่ในวันเวลาที่ไม่แน่นอน รู้สึกว่าอย่างนี้ เรียกว่าไม่ประมาท สังขารร่างกายของเรามีอายุไข ไม่ใช่ว่าจะอยู่ได้ตลอดกาลมีอายุไขสุด80 70 80 90 100พูดถึงคนโบราณ แต่ปัจจุบันเนี่ยมันไม่ถึง70 80อะไรอย่างเงี้ย แล้ว90มีอยู่ไหมยังมีอยู่ปัจจุบันแต่มันน้อย มีอยู่นะแต่พระพุทธเจ้าเองก็แค่80 ปีเองโยม พระองค์ก็ดับขันธปรินิพพาน คนธรรมดาทั่วไปเนี่ย อายุ90 ปี100 ปีก็มี ทีนี้เมื่อเรามาฟังประโยคธรรมที่ว่าพุทธโอวาทว่า ความประมาทเป็นหนทางแห่งความตายว่างั้น อย่างไรจึงเรียกว่าประมาท คือคนที่ ไม่สนใจเอาอาตมาใช้ประโยคที่ฟังแล้วเข้าใจง่ายฟังง่ายเลยกัน คือคนที่ไม่สนใจ ในการทำความดีเอาอย่างนี้ประโยคนี้ก็แล้วกัน ความดีมีหลายอย่าง โยมเดินไปในตลาดเดินไปที่ใดที่หนึ่งในสาธารณชน สังคมชุมชนหมู่บ้านอะไรก็แต่ เห็นกิ่งไม้มันตกขวางเส้นทาง ที่สัญจรผ่านไปมาทั้งรถทั้งคน และโยมก็เห็น นั่นโอกาสที่จะทำความดีของโยม โยมเป็นผู้มีโอกาสนะโยม ถ้าเห็นแล้วเฉยไปเฉยมาไม่ทำหน้าที่พลเมืองที่ดีเลย เรียกว่าเราพลาดเลยโยม พลาดคือความดีง่ายๆก็ไม่คิดอยากจะทำคือเก็บกิ่งไม้ลากกิ่งไม้ออกจากหนทางคนสัญจรผ่านไปมา เป็นความดี เป็นความดีที่แบบ ไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรมากแต่เพียงว่าคิดเองแค่นั้นเอง สำนึกคิดเป็นระลึกได้ นี่คือ เราทำความดีแบบเนี้ยมันทำได้ง่ายทำเลยโยม เห็นกิ่งไม้ขวางทางเห็นหินขวางทางก็เก็บออกให้เขา ในสถานที่เส้นทางสัญจรผ่านไปมา เรียกว่าตามสำนวนของพจนานุกรมบอกว่าพลเมืองดี ทำหน้าที่เป็นพลเมืองที่ดี อันนี้ก็เรียกว่าทำความดี คนที่ทำความดีถือว่าเป็นคน ไม่ประมาท ไม่ประมาทในนโยมไม่ประมาทในวันเวลา ที่เราอยู่เนี่ยวันเวลาที่เราอยู่เนี่ยก็รู้ทั้งรู้ว่าอายุเราคงไม่เกิน70-80บางคนบอกว่าไม่อยู่ไม่อยากอยู่ถึง70-80ขอแค่60ก็พอ อันนั้นคือเป็นเรื่องของท่าน เรื่องของท่านจะปลง อยากจะปลงชีวิตปลงความอยาก ก็เป็นกุศลสำหรับญาติโยมเหมือนกัน ที่ว่าผิดไหมคิดอย่างนี้ ไม่ผิดโยมก็ถูกอยู่ถือว่าเราไม่เป็นการแสดงออกถึงว่าเราไม่มัวเมา ไม่มัวเมาวันเวลาและสังขาร ขอ60 70พอแล้วไม่อยู่ไม่อยากอยู่นานนะ ถ้าความจริงในจิตใจเราวางปลงพร้อมกับคำพูดของเราเนี่ยเป็นกุศลอย่างยิ่งเลย เป็นกุศลอย่างมหาศาลเลย ถ้าเราปลงได้จริงๆแล้วนอกจากการทำความดีเหล่านี้แล้วเนี่ยเป็นมงคลชีวิตด้วยนะ มงคลชีวิตอันนี้จะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีสำหรับบุคคลคนนั้น หมายถึงว่าทำบ่อยๆนะโยมนะ ทำครั้งนึงเนี่ย มันยังไม่เกิดผลหรอก ผลทางด้าน การแสดงออกที่เป็นอัตลักษณ์ที่เป็นรูปธรรมมันยังไม่แสดงออกครั้งเดียวเนี่ย ครั้งเดียวเนี่ย ต้องบ่อยๆ อย่างหลวงปู่พุทธทาส หลวงปู่ปัญญานันทภิกขุ หรือว่าหลวงพ่อจรัญ ท่านจะพูดบ่อยก็คือว่าทำความดีอะไรอะไร ทำให้สม่ำเสมอ ทำให้ต่อเนื่อง ทำให้เป็นอุปนิสัย ทำบ่อยๆปฏิบัติให้มากๆพระพุทธเจ้าเคยเตือนพระภิกษุเหมือนกันว่า นอนน้อยกินน้อย ปฏิบัติให้มาก อันนี้พระพุทธเจ้าเคยพูดนะเป็นพุทธศาสนสุภาษิต ของพระพุทธองค์ โยมชาวบ้านทั่วไปทำพระก็ใช้คำนี้ ชีวิตตั้งอยู่บนวันเวลาที่ไม่แน่นอนเราจะไม่ประมาท เราใช้คำนี้อยู่นะสำหรับญาติโยมคนมีพระกันเพราะมันเป็นสากลเป็นสาธารณธรรมเป็นสากลคือทั่วไปไม่กำหนดขอบเขตเฉพาะบุคคลเฉพาะเวลา มันเป็นอาการที่โคคือตลอดเวลาแล้วกว้างๆไปเลยโล่งๆโปร่งๆไปเลย เพราะฉะนั้นเราจะไม่ประมาท ความดีแม้เพียงเล็กน้อยอย่าได้มองข้าม แม้จะโยมโยนเม็ดข้าวให้มดตัวเล็กๆโยม สองสามตัวหรือฝูงนึงเนี่ยลังนึงเนี่ยเม็ดข้าวเพียงสองสามเม็ด วางไว้หรือโยนลงไปแล้วแต่ว่าแล้วก็พูดพร้อมด้วยเจตนาที่คิดดีว่า เรามดมันตัวเล็กมันกิน มันก็กินเหมือนกับเราแต่ว่าข้าว1 เม็ด2 เม็ด3 เม็ดเนี่ยอาจจะเป็นอาหารที่เยอะแล้วก็มากสำหรับมดฝูงนี้ เราก็แบ่งปัน ข้าว กำนี้ข้าวช้อนนี้ให้มดรังนี้นะ เป็นกุศลมหาศาลสำหรับภพชาติของโยม แค่นี้โยมเขาเรียกว่าไม่อันนี้เขาเรียกว่าไม่ประมาทบุญกุศลแม้เพียงเล็กน้อย กับไม่ประมาทวันเวลา ถ้าเรียกว่าไม่ประมาทวันเวลาเนี่ยเราให้ดูเข้าไปในสังขารของเรา หนึ่งให้ดูเข้าไปในวันเวลาของเราว่า เวลาของเรามันไม่มากเลย ทั้งที่เราก็เห็นตัวอย่างมาก่อนนั้นเยอะแยะคนที่ตายไปก่อนเราก็เยอะแยะ เขาก็ตายกันไปหมดเนี่ย คนที่เกิดมาพร้อมกับเราก็ตายไปแล้วก็มีคนที่เกิดมาก่อนเราก็ตายไปแล้วก็มีเกิดรุ่นพ่อรุ่นแม่เราก็ตายไปหมดแล้วก็มีเขาเกิดรุ่นพร้อมกับเราเขาก็ตายไปหมดแล้วก็มีตายไปแล้วก็หลายคน เห็นไหมโยม อันนี้หมายถึงว่า วันเวลาและสังขาร เราจะไม่ประมาทวันเวลาและสังขาร ไม่ประมาทบุญกุศล แม้ในเรื่องพูดดีเนี่ยพูดจาไพเราะเนี่ยก็เป็นบุญกุศลอยู่ เป็นทั้งบุญเป็นทั้งกุศลกุศลยังไงเพราะการพูดดีเนี่ยจะทำให้คนรัก คน เมตตา เกิดความรักเกิดความเมตตากับคนอื่นเนี่ยเขาเรียกว่ากุศลเลยโยมทำไมคือมันเป็นความเจริญที่ขยายกว้างออกไป สู่การพัฒนาสังคมและเป็นตัวอย่างที่ดีของคนทั้งหลายและเป็นที่ประทับใจจับใจของคนที่ได้ยินได้ฟัง อันนี้เรียกว่ากุศล และจะเกิดบุญภายหลังคือบุญคืออะไรโยมความสงบสุข ความสบายใจความอิ่มใจ ปีติอิ่มอกอิ่มใจชื่นอกชื่นใจนี่คืออาการของบุญ แต่กุศลคือสามารถสร้างความเจริญสมานฉันท์สามารถสร้างความเจริญความรักความสามัคคีสามารถสร้างความเจริญความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เมตตาแก่กันและกันในสังคม อันนี้เรียกว่าทั้งเป็นบุญทั้งเป็นกุศล อย่ามองข้ามบุญนั้นแม้เพียงเล็กน้อยมีประโยชน์มหาศาล และบุญอันยิ่งใหญ่ไปกว่านั้น ก็ไม่ควรประมาทและไม่ควรละเลยไม่ควรลืม ลูก เกี่ยวกับลูกสาวลูกชายกับพ่อแม่ พ่อแม่พระพุทธเจ้ายกย่องเป็นพระอรหันต์เลยนะ แต่เป็นพระอรหันต์ของลูก แต่ไม่ใช่พระอรหันต์แบบทั่วไปในระดับสากล ทั่วไปทั่วโลกไม่ใช่แต่เป็นพระอรหันต์สำหรับลูกๆทำไมจึงพระพุทธเจ้าจึงยกย่องพ่อแม่เป็นพระอรหันต์ของลูกเพราะความจิตใจของพ่อแม่เนี่ยสะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่องดังพระอรหันต์กับลูกเนี่ย มีความรักความเมตตาความเอื้อเฟื้อความรักความเป็นห่วงเยื่อใยของพ่อแม่มันสะอาดเป็นบริสุทธิ์มากๆตรงนี้อาตมา จะไปอธิบายโยมย่อมมีความรู้สึกอันนี้อยู่ในตัวโยมเองเพราะโยมเป็นแม่เป็นพ่อคน โยมย่อมรู้สึกดีว่า ความรู้สึกหัวจิตหัวใจของพ่อแม่ ของเราของผู้เป็นพ่อแม่กับลูกเป็นสภาพไหน โยมย่อมรู้ดีด้วยสภาพจิตที่สะอาดบริสุทธิ์ของพ่อแม่อันนี้พระพุทธเจ้าเรียกว่าพระอรหันต์ของลูก และเขายกย่องว่าพ่อแม่เป็นพรหมของลูกด้วย พระพุทธเจ้ายกย่องว่าพ่อแม่เป็นเทพารักษ์ของลูกด้วยเป็นครูเป็นอาจารย์ของลูกด้วย นี่คือคุณค่าของพ่อแม่ทั้งหมดเลย ที่ลูกควรจะเข้าใจและควรจะเข้าถึงทางนั้น ควรจะเห็นคุณค่าของธรรมที่พ่อแม่ได้ประพฤติปฏิบัติกับเรา อันนี้ก็เป็นธรรมระดับหนึ่งที่มนุษย์เราไม่ควรประมาท คนประมาทไม่มีความดีเหล่านี้เลย ไม่มีความดีเหล่านี้เลยไม่เคยคิดถึงเลยแล้วก็ไม่เคยทำเลย บุคคลนั้นพระพุทธเจ้าเรียกว่า คนประมาท ประมาทในศีลธรรมประมาทในเวลา เหมือนคนตายทั้งเป็น อย่าว่าแต่คนไปกินเหล้าเมายาแล้วก็ติดเหล้าติดยาเป็นคนตายทั้งเป็นเลย คนที่ประมาทในธรรมไม่เอาศีลเอาธรรมไม่เอาบุญเอากุศลเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนประมาทตายทั้งเป็นเหมือนกัน ก็เป็นนั้นว่าธรรมะภาสิทธิ์ ลิขิตให้สติปัญญาแก่ท่านผู้ฟังญาติโยมสาธุชนทายกทายิกา ในเวลาเพียงแค่นี้เรื่องความไม่ประมาทกาลเวลาและสังขารไม่ประมาทเป็นบุญกุศลมาเพียงเล็กน้อยควรประพฤติรีบประพฤติปฏิบัติเพราะอนาคตของเราคือภพชาติอันเป็นสุคติเทวโลกสวรรค์จะเป็นของท่านทั้งหลายเพราะท่านไม่ประมาทในคุณงามความดีสรุปได้อย่างนี้ขอเจริญพร
ยกกันไปเดี๋ยวเฮ็ดแล้วมันไป